안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของ Minnie G Idol ล่าสุดนี้ Minnie เนี่ยได้สร้างเรื่องราวปังๆเอาไว้นะครับ เป็นตัวแทนของคนไทยคนแรกด้วย แล้วก็ตัวแทนของ K-pop คนแรกเลย กับการขึ้นเดินบนรันเวย์ให้กับแบรนด์ Miu Miu ในงาน Paris Fashion Week ที่ผ่านมา เป็นเรื่องราวที่เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับ เมื่อ Minnie เข้าร่วมการเดินแคทวอล์กให้กับรันเวย์ของ Miu Miu ในคอลเลกชัน Spring Summer 2025 ในงาน Paris Fashion Week ที่ผ่านมา อย่างที่ทุกคนรู้กันเลยนะครับว่า Miu Miu เนี่ย love Minnie มากๆ และ Minnie เองเนี่ยก็สร้างความปังให้กับ Miu Miu มาเยอะมากเลยด้วยถึงขั้นที่ว่าแม่เกาเนี่ยบอกว่า Minnie นั้นคือคนที่เหมาะกับ Miu Miu มากๆ เหมือนเกิดมาเพื่อเป็นของ Miu Miu โดยเฉพาะเลย ไม่ว่าจะใส่อะไรจะเป็นเสื้อกระเป๋ากางเกงกระโปรง หรือว่าจะเป็นของอื่นๆเนี่ยถ้าเป็นของ Miu Miu คืออยู่บนตัว Minnie แล้วดูดีหมดทุกชิ้นทุกรูปแบบรอบนี้ Minnie สร้างความปังมากกว่าเดิม นอกจากเข้าร่วมงานแล้วยังไม่พอนะครับ Minnie ยังเข้าไปเป็นนางแบบบนรันเวย์ของ Miu Miu ด้วย แถมลุคที่ออกมานั้นยังปังมากมีความเป็นโมเดลสุดๆ ทิ้งไปเลยนะครับสลัดคราบความเป็น Minnie G Idol หรือว่าคิม Minnie ไป นี่คือ Minnie ซูเปอร์โมเดลของ Miu Miu เดินแบบสับๆเป็นอีกหนึ่งงานเป็นอีกหนึ่งแบบที่ท้าทายมากแต่ Minnie ทำออกมาได้ดีสุดๆไปเลยแฟนๆเห็นแล้วก็ภูมิใจในตัว Minnie นะครับและนี่คือคนไทยคนแรกและ K-pop คนแรกบนรันเวย์ของ Miu Miu รอบนี้เรียกได้เลยว่าเซอร์ไพรส์มากนะครับเซอร์ไพรส์ที่ Minnie ได้ร่วมเดินแบบด้วย และที่สำคัญเลยก็คือแฟนๆบอกว่า Minnie เนี่ยเป็นคนที่เก่งรอบด้านจริงๆ ทั้งร้องได้เต้นได้ และตอนนี้ก็เป็นนางแบบขึ้นไปอีกแล้ว หลังจากนี้น่าจะมีงานเดินแบบเนี่ยติดต่อ Minnie มาอีกเพียบเลย เพราะว่าเดบิวต์บนรันเวย์ระดับโลก แต่ก็มีแฟนๆแซวกันนะครับว่าทุกอย่างสวยลงตัวเป๊ะหมดและเซอร์ไพรส์มาก แต่ว่าช่างแต่งหน้าเนี่ยแต่งหน้าให้กับ Minnie แบบเอ๊ะมากเลยนะครับ แต่อันนี้เนี่ยเขาเป็นการเดินแบบดังนั้น สิ่งที่ present ก็คือชุดที่ Minnie ใส่ต่อให้เมคอัพจะแปลกตายังไง แต่ Minnie ก็ยังคงสวยและอันนี้ก็เป็นความสวยของ Minnie ในอีกรูปแบบหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้เห็นเป็น Minnie แบบฉบับของซูเปอร์โมเดลนะครับ คลิปนี้เราต้องขอตัวลาละเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ 안녕.